ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำน้อง Enmusubi สักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเห็นมีใครๆขอมาบ่อยมากแล้วนะครับ ซึ่งก็ยังไม่ได้มีโอกาสทำสักทีนึง วันนี้ก็ถือโอกาสทำซะเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูตัวต้นของน้องคือตัวนี้นะครับ
なん我を怒らせるな。
น้อง Enmusubi
我は恐ろしいのだぞ。
นะครับ นี่นะครับเป็นอย่างนี้ นะฮะ ก็ สำหรับข้อมูลน้องนะครับก็ได้มาจากของกลุ่มโอมิจิสตรีมนะครับ
他の神ほど強く我は頑張るのじゃ。
สามารถเข้าไปดูได้แต่ตอนนี้ทางกลุ่มเขาปิดตัวแล้วนะครับ แต่ว่ายังมีกลุ่มอื่นๆอยู่นะสำหรับใครที่ต้องการหาข้อมูลนู่นนี่นั่นนะครับ อย่างโอโมจิ ไทยแลนด์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ จากใน Facebook นะฮะก็ขอบคุณจาก ข้อมูลจากกลุ่มด้วยนะครับ มาเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังคร่าวๆสำหรับ skill น้อง ว่าน้องดียังไงอะไรยังไงบ้างนะครับสำหรับคนที่ถามเข้ามาว่าพี่ครับตัวละครนี้ดียังไงเก่งไหมทำอะไรได้นะครับ ขอตอบแบบสรุปรวมแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ น้องเนี่ยเก่งไปทางในเรื่องของการ
二人は結婚する運命なのじゃ。
PVE ซะมากกว่า PVE ก็คือการพวกตีกิจกรรมตีบอสนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย นะครับ จะเด่นไปทางนี้มากกว่า ถามว่า PVP ได้ไหม PVP ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยนิยมเพราะว่าตำแหน่งสูงๆเนี่ยเขาจะใช้ตัวละครที่ค่อนข้างจะเน้น skill หลากหลายซะมากกว่า ซึ่งตัวน้องเนี่ย มี 2 อย่างที่เด่นๆก็คือการ buff กับการ กันสถานะนะครับ buff ก็คือ buff ในเรื่องของการ heal การ buff damage อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เร่งแถบ turn ผลัก turn อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ซะมากกว่า
世の中にこれほど似合いの二人がいるとはな。
นะครับซึ่งข้อดีของน้องมีเยอะ นะครับ พอเอาไปลงพวก PVE อย่างเงี้ยน้องก็จะมีประโยชน์เยอะมากนะครับ มาเดี๋ยวไปดู skill กันเลยดีกว่าว่าน้องเก่งยังไงนะครับ เดี๋ยวจะตามด้วยเรื่องมิตามะอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากจบ skill เนาะ อ่ะ skill แรกนะครับ ไม่มีอะไรมากเลย skill แรกเนี่ยเมื่ออัพเต็มเนี่ยจะเป็นการโจมตีสูงสุดที่ damage 115% แล้วก็มีการเร่งแถบ turn ตัวเองด้วยนะครับ เร่ง turn อีก 20% นะครับ เท่านั้นเอง นะฮะสำหรับ skill แรกไม่ค่อยมีอะไร
他の神ほど強く
แต่ว่า skill หลักๆ ก็จะเป็น skill ที่ 2 กับ
我は頑張るの。
3 นะครับ ซึ่ง ถามว่าน้องเนี่ยควรจะอัพ skill เต็มไหม ถ้าอัพเต็มได้ก็ดีนะครับ แต่ถ้าเต็มไม่ได้ก็ขอให้ skill 3เนี่ยเต็มนะครับ เต็มให้ครบ 5 เลย นะครับ เพราะว่า skill 2เนี่ยเป็น passive อยู่แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องอัพ skill ใดๆนะครับ นี่คือข้อดีเลย แต่ว่า passive เป็นอัน passive ที่ค่อนข้างจะแบบดีนะครับ ดี นะครับ ในเรื่องของการ buff นู่นนี่นั่น นะฮะ มาดูที่ passive เดี๋ยวผมจะสรุปรวมให้อีกทีนึงนะครับ ก็คือน้องเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 สถานะนะครับ ก็คือโชคชะตากับโกรธนะครับซึ่งทางกลุ่มเขาแปลมาให้แล้วนะครับ
二人は結婚する運命なのじゃ。
สถานะโกรธคืออะไร โชคชะตาคืออะไรนะครับ อันนี้คือ 2 สถานะที่เราจะได้จากการเก็บ stack นะครับ การเก็บ stack ก็คือการเก็บ stack ที่ชื่อว่าปมเชือกแห่งรักนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายวิธีการได้มานะครับ ขออธิบายก่อนว่าไอสถานะโกรธกับโชคชะตาเนี่ยที่เราจะได้ผล 2อย่างเนี้ยมันคืออะไรนะครับ สถานะโชคชะตาเนี่ย สามารถสะสมได้สูงสุด 7 ขั้น แต่ละขั้นเนี่ย จะเพิ่ม damage ให้เพื่อนทั้งทีมเนี่ย 5% และเพิ่มเลือดอีก 1% ของ HP น้อง
他の神ほど強くなくても我は頑張るのじゃ。
นะครับ แปลว่าไงนะครับถ้าเกิดครบ 7 ขั้นปุ๊บนะครับ damage จะเพิ่มทีละ 5 5 จนถึง 7 ก็คือ 7 5 35% ถามว่าเยอะไหม ก็เยอะนะ เพราะว่าอยู่ในตัวน้องคนเดียว เพราะว่าน้องมีทั้ง heal มีทั้งนู่น มีทั้งการสถานะ มีนู่นนี่นั่นนะครับ ถามว่าเพิ่ม damage 35% นี่คือเยอะแล้ว นะฮะ เวลาตีบอสเนี่ยเพิ่ม damage อีก 35 ก็คือไม่เบานะ ก็คือเยอะนะครับสำหรับตีบอส แต่ถ้าเกิด PVP เนี่ย 35% อาจจะแบบ มันอาจจะ มีก็ดีนะครับ แต่ว่ามีความสามารถอื่นอาจจะดีกว่าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับไม่ใช่ว่าน้องไม่ดีนะแต่น้องเก่ง
二人は結婚する運命なのじゃ。
PVE เท่านั้นเอง นะฮะ ต่อไปคือสถานะโกรธนะครับ คือสถานะไอโชคชะตากับโกรธเนี่ยจะเหมือนกับ สวรรค์กับนรกเลยนะครับ อันนึงจะเป็น buff ทีมอีกอันนึงจะเป็นแบบ เป็น debuff ใส่ศัตรู อะไรทำนองนั้นนะครับ คล้ายๆอย่างนั้น แต่ว่ามันจริงๆมันไม่ใช่นะ ฮะสถานะโกรธนะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ สะสมได้ 5 ขั้นนะครับ พอครบ 5 ขั้นปุ๊บ น้องจะล้าง CC ล้าง debuff ทั้งหมด นะครับ พร้อมกับผลัก
世の中にこれほど似合いの二人がいるとはな。
turn ศัตรู ออกไป 25% นะครับ อันนี้คือสถานะโกรธ พอโกรธปุ๊บจะไปลงกับศัตรูทันทีนะครับ แต่พอโชคชะตาปุ๊บจะรู้สึกว่า buff ทีม เห็นปะนึกถึงอะไรนางฟ้า <laughs> นึกถึงนางฟ้านะ ประมาณนั้นไม่มีผลเสียกับทีมเท่าไหร่นะครับ มีแต่ข้อดีนะครับที่ทำให้ทีมดีขึ้นนะครับ ถ้ามีน้องอยู่ ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูบ้างว่า skill 2เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับ ก่อนที่จะได้สถานะนี้มา เขาบอกว่า สถานะติดตัวนี้นะครับ เมื่อตัวละครฝั่งเราเริ่ม turn นะครับ จะสุ่มปมเชือกแห่งรัก 1-4 อันติดตัวไว้นะครับ ก็คือ มีโอกาสได้ 1 อันติดตัวตั้งแต่เริ่ม turn หรือ 2 หรือ 3 หรือ 4 อะไรก็ได้
他の神ほど強く
ซึ่งมันสุ่มไงเข้าใจปะ
我は頑張るのじゃ。
ซึ่งไอ้ปมเชือกแห่งรักเนี่ยเราต้องสะสมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เมื่อตัวต่อไปนะครับ สุ่มปมเชือกแห่งรักนะครับ ก็คือพอถึง turn ปุ๊บมันจะสุ่มปมเชือกแห่งรักอีกนะครับ สุ่มปมเชือกแห่งรักได้เหมือนกับตัวละครก่อนหน้านะครับ จะได้รับลูกไฟ 1 ลูกทันทีนะครับ ก็คือเหมือนกับการทอยเต๋าอะถ้าตัวแรกทอยเต๋าได้ 4 ตัวต่อไปทอยเต๋าได้ 4 เหมือนกัน จะได้รับลูกไฟเพิ่ม 1 ลูกทันที และน้องจะได้รับโชคชะตาเพิ่ม 1 ขั้น
世の中にこれほど似合いの二人がいるとはな。
นะครับ โชคชะตานะ โชคชะตาที่มัน buff damage ทีมอะนะครับ อันนี้คืออย่างแรกนะครับ เมื่อตัวต่อไปนะครับ สุ่มปมเชือกได้ต่างจากตัวละครก่อนหน้า น้องจะได้รับโกรธเพิ่ม 1 ขั้น นะครับ อันนี้คือ passive ของน้อง มีอยู่แค่นี้จริงๆ ก็คือว่า สุ่มนะครับ ก็คือมีแต่การสุ่มสุ่มสุ่มเหมือนกับว่าตัวต่อไปก็จะทอยเต่าทอยเต่าทอยเต่าไปเรื่อยๆ ถ้าทอยเต่าเปรียบเทียบกับตัวก่อนหน้า ถ้าได้เหมือนกับถ้าเกิดสุ่มได้เหมือนกับตัวก่อนหน้า จะไปเพิ่มโชคชะตา
二人は結婚する運命なのじゃ。
จะไปเพิ่ม stack โชคชะตา ถ้าสุ่มไม่เหมือนจะไปเพิ่ม stack ของโกรธ เมื่อ stack ของโชคชะตาครบปุ๊บจะ buff ทีมทันที ถ้า stack ของโกรธครบปุ๊บจะล้างสถานะและผลัก turn ทันที เข้าใจปะ สรุปว่ามีอยู่แค่นี้นะครับ แต่ว่า skill หลักๆที่ใช้เนี่ยคืออะไรนะครับ คือ skill ที่3นะครับ ทำไมถึงเต็มนะครับ ถามว่าทำไมถึงเต็มนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ สถานะที่ไอ้ skill ที่3เนี่ย คือเราจะต้องเล็งเป้า1ตัวเอาไว้นะครับ1ตัวนั้นเนี่ย
世の中にこれほど似合いの二人がいるとはな。
เวลาน้อง buff เนี่ย buff จะได้ heal ทั้งทีมทุกอย่างทั้งทีมหมดเลย สถานะ damage นู่นนี่นั่น ทุกอย่างจะได้ buff ทั้งทีม แต่ว่าการเสกกันสถานะเนี่ยจะได้แค่1ตัวที่เลือกไว้ เพราะงั้นเนี่ยเราต้องเลือก1ตัวเอาไว้ ก็คือจิ้มเลือกเป้าหมายในทีมเราเอาไว้ว่าจะเสกให้ตัวไหน นะครับ สถานะนี้จะกันสถานะ CC ทุกอย่าง1ครั้งนะครับ1 skill เลย แม้กระทั่งการขังของโอทาเกะ นะครับ ก็ได้รับการป้องกันนะครับ ไอ้ skill ที่โอทาเกะมันล็อกไว้อะไรเงี้ย
二人は結婚する運命なのじゃ。
ก็ได้รับการป้องกันนะครับ กันได้หมดเลย เพราะงั้นเนี่ย skill เนี้ยถือว่าดีมากๆ เป็น skill แบบระดับทอง ก็คือระดับเก่งเลยก็ว่าได้นะครับ มันดีตรง skill นี้แหละนะครับ ต่อไปนะครับ เพิ่ม damage ให้เพื่อนทั้งทีม 40% นะครับ และฟื้นฟูเลือด 9% ของ Max HP นะครับ อันนี้คือ skill ที่ 3 จะไม่เหมือนกับ skill ที่ 2 นะ skill ที่ 2 จะได้ HP ฟื้นฟูเลือด 1% ของ HP น้อง แต่ว่ามันได้ 7 ขั้นก็คือ 7% อันนี้ได้อีก 9% นะครับ
世の中にこれほど似合いの二人がいるとはな。
อันนี้อีก 9% ก็คือ skill ที่ 3 อันเมื่อกี้ skill ที่ 2 นะ ต่างกันนะ พร้อมกับเพิ่ม damage อีก 40% ด้วย แต่ skill ที่ 2 การเก็บ stack เนี่ยจะได้อีก 35% เยอะไหมเยอะนะ ก็คือเยอะนะ แต่ต้องเก็บ stack ให้ครบ นะครับ ก็คือ skill ที่ 3 จะได้อีก 40% แน่ๆ ใช่ไหม แล้วก็ได้จากเก็บ stack จาก skill ที่ 2 ที่เป็นโชคชะตาอีก 7คูณ5 35 กลายเป็น 75% เยอะนะ เยอะมาก นะฮะ ต่อไปนะครับ ถ้าอัพ skill ไปเรื่อยๆนะจนเต็มนะครับ จะอธิบายให้ฟัง ถ้ามีโชคชะตา 1 ขั้น 50% ของ heal ที่เกินจะกลายเป็นโล่นะครับ
この神ほど強くなくても我は頑張るのじゃ。
แต่ว่าถ้าน้อง heal แรงมากๆ แล้วเกินไปจะกลายไปเป็นโล่แทน ดีนะครับ เพราะว่าเลือดที่เกินไปเนี่ยก็จะกลายเป็นโล่ไง ถ้ามีโชคชะตา 3 ขั้น เพิ่มความเร็วทั้งทีม 30 จนกว่าจะถึง turn น้อง ถามว่าดีไหมก็ดีนะ มันจะกลายเป็นแบบเร่งให้ทีมได้เล่นเร็วขึ้นอ่ะ เวลาตีบอสอะไรเงี้ย บอสมันจะแบบไม่ค่อยเร่งอยู่แล้วใช่ปะเราก็จะเร่งให้ตีบอสได้บ่อยๆอะไรเงี้ยนะครับ นี่คือข้อดี ต่อไปนะครับ ถ้ามีโชคชะตา7ขั้น เพื่อนที่ได้ รับเสกกัน CC นะครับ จะได้ชะตาที่ตามมา
二人は結婚する運命なのじゃ。
และเสกกัน CC ให้ตัวเอง นะครับ อันนี้คือข้อดีของน้องนะครับ แล้วอันสุดท้ายก็คือว่า เริ่ม turn น้องจะกัน CC ให้ตัวเอง นี่คือข้อดี เป็นการที่ว่าน้องจะไม่โดน CC กันก่อนที่จะเสก buff ให้เพื่อน นะครับ มันถึงต้องเต็ม นะครับ นี่คือข้อดีของน้องทั้งหมด รูปแบบ skill ก็มีประมาณนี้นะครับ เป็นตัว buff damage เป็นตัว heal เป็นตัวเร่งแถบ turn เป็นตัว นู่นนี่นั่น ล้างสถานะ เป็นทุกอย่างให้ทีมแล้ว นะครับ พอไปอยู่ในทีม ที่มันจะต้องแบบ ทำ damage อะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นทีม PVE ตีบอสนู่นนี่นั่น น้องถึงได้เก่งไงนะครับ น้องเก่งเรื่อง PVE นะครับ ประมาณนี้ ถามว่าเรื่องมิตามะนะครับไปดูมิตามะกันดีกว่า มิตามะที่ผมใช้จะเป็นนกฟ้านะครับเพราะว่า
世の中にこれほど似合いの二人がいるとはな。
ตัวละครอื่นผมอยากให้ตัวละครอื่นเนี่ย ใส่เป็นอย่างอื่นมากกว่านะครับ แต่ว่าไอมิตามะที่เขานิยมกันเนี่ยจะเป็นแมวกวักนะครับ แมวกวักคืออันไหน แมวกวักคืออันนี้ เดี๋ยวเปิดให้ดู แมวกวัก อันนี้นะครับ อันนี้คือแมวกวัก นะครับไอที่เป็นสีน้ำตาลเนี่ยนะครับ ใส่4ชิ้นนะครับ คือแมวกวัก แล้ว สถานะควรจะเป็นยังไงดีนะครับ status ก็ถ้าหากว่าใครที่ทำ critical 100ได้ ก็ทำ cri 100ไปเลยอย่างของผมเนี่ยเห็นปะ5บวก92นี่ก็เยอะแล้วนะ เกือบ100นะครับ critical เกือบ100นะครับ แล้วก็เลือดที่เหลือไปลงที่เลือดหมดเลยนะครับ แล้วก็มี speed นิดนึงนะครับเนี่ย ช่องที่2เป็น speed เห็นปะ option สีส้มนะครับ เป็น speed แล้วก็อันนี้เป็นเลือด แล้วก็อันนี้เป็น critical และผลรวมอื่นๆเนี่ยจากอีก3ช่องเนี่ยก็หามาให้ครบ100แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เพิ่งเล่นนะครับ บอกว่าเฮ้ยพี่ผมทำ cri 100ไม่ได้นะครับ
二人は結婚する運命なのじゃ。
ทำเป็น speed ตรงนี้นะครับ แล้วก็ HP แล้วก็ HP ก็ได้นะครับ น้องสามารถเล่นตั้งแต่5ดาวได้นะ ถ้าเล่น5ดาวเนี่ย speed HP HP ก็ได้ เราเล่นเป็นมิตามะ พฤกษาถ้าเกิดใครเน้นฮิวนะอยากได้น้องมาฮิวแรงๆหน่อยอะไรเงี้ย เล่นพฤกษาก็ได้นะครับ5ดาวใส่พฤกษา น้องก็จะตายยากขึ้น แล้วก็ฮิวแรงระดับหนึ่งนะครับ อันนี้คือแบบพอเล่นได้นะครับ เคยเห็นคนที่เอา5ดาวมาเล่นด้วยนะ ก็เล่นได้นะครับ เพราะว่าบอสมันอาจจะไม่ตีแรงมาก ถูกปะยกเว้นจะเป็นกิจกรรม บอสอาจจะแรงหน่อย แต่ว่าตีบอสปกติเนี่ย บอสก็ไม่แรงเนาะ บอสรายวันอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่แรงขนาดนั้น ถูกปะ เดี๋ยวไปดูมิตามะกันเลยนะครับ ภาพรวม เรื่อง stat ก็ประมาณนี้เนาะทำ cri 100นะครับ แล้วก็ speed ให้ได้นะครับ ที่เหลือลงเลือดให้หมดเลย ถ้าเกิดทำไม่ได้ก็ทำเป็น speed แล้วก็เรื่อยๆไปเลยนะครับ เพราะว่าเราจะได้เน้นแบบให้น้องกด skill buff เรื่อยๆ buff บ่อยๆนะครับ heal บ่อยๆ ประมาณนี้นะครับ ไปดูมิตามะกัน มิตามะที่แนะนำนะครับ น้องเนี่ยสามารถเล่นมิตามะอะไรได้ถึงจะดีนะครับ ก็ จีโซนะครับจีโซก็ดีนะครับก็โอเค แต่ว่าที่เขาใช้หลักๆกันเนี่ยจะมีอย่างอื่นแมวกวักนี่เป็น top เลยนะ เป็น top 3ที่เขาใช้กันเลยนะแมวกวักนะครับ1ก็คือแมวกวักนะครับ นกฟ้าก็เล่นได้นะครับ ปรึกษานะครับใครที่อยากจะได้ฮิวเยอะปรึกษาเลยนะครับ ดีเหมือนกัน จริงๆไข่มุกเนี่ย มันก็ดีนะเพราะว่าไข่มุกเนี่ย มันจะเป็นการถ้าเสกฮิวเท่าไหร่ใช่ปะเวลาเรากดฮิวเท่าไหร่เนี่ยมันจะได้โล่มาเพราะงั้นเนี่ยถึงแม้จะ น้องจะมีไอสถานะที่ว่า ฮิวเกินแล้วกลายเป็นโล่ก็จริงแต่ว่า กว่ามันจะครบอะถึงขั้นนั้นอะ จริงปะ จริงๆมันก็ขั้นแรกเองเนาะขั้นแรกเองแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราฮิวแล้วเสกแล้วกลายเป็นโล่ด้วยแล้วฮิวเกินแล้วกลายเป็นโล่ด้วยทีมจะถึกมากขึ้นถูกไหมถ้าได้อันนี้ไป อย่างเช่นสมมุติละฮิว 10,000 เงี้ย ฮิว 10,000 30% จากมิตามานี้จะกลายเป็นโล่จะกลายเหมือนว่าเรามีเลือด 10,000เรามีเลือด 10,000 เต็มปุ๊บ แล้วเราได้โล่ไปอีก 30% ก็คือได้โล่ไปอีก 30% กันเลย 3,000 นะครับอีกฝ่ายตีมาต้องเกิน 3,000 ถึงจะเข้าเลือด ถูกปะ แล้วแถมถ้าเกิดว่ามีสถานะโชคชะตา1ขั้นปุ๊บ จะกลายเป็นโล่ 50% ของฮิวที่เกินจะกลายเป็นโล่ถ้าหากว่าฮิวไป 10,000 30% จากมิตามะกลายเป็นโล่ 3,000 อีก 50% ที่เกินมา 10,000 เต็มๆก็คือ 5,000 จะกลายเป็นโล่กลายเป็นว่าได้รับโล่ 8,000 เยอะ นะครับกว่าบอสจะตีเข้าตีโล่พังก่อนแล้วค่อยมาตีเข้าเลือดเนี่ยก็ 8,000 อ่ะ ยากนะครับยากมากนะครับ ต่อไปก็เป็นอันนี้นะครับ เรียกว่าอะไรนะผมลืมชื่อมันแล้วเนี่ย <laughs> วาลีนะครับพูดวาลีนะครับเวลาเริ่มต้นมาก็คือจะได้เป็นแบบ เขาเรียกว่าเป็นโล่กันเล็กๆน้อยๆอะเนาะ แต่ว่าน้องเนี่ยเล่นเป็น speed กับขีร้อยเพราะงั้นเนี่ยอาจจะได้โล่ไม่เยอะมากเอาแค่กันใน turn แรกก็พอโอเคได้นะครับก็ดีอยู่ประมาณนี้ นะครับมีจะมาบอสอยากจะใส่เป็นอะไรก็ใส่นะครับใส่เป็นอันนี้ก็ได้ใส่เป็นอันนี้ก็ได้ที่เสริมเข้าไปนะครับ2ชิ้น ก็โอเคนะครับประมาณ2อันนี้ที่แนะนำนะสำหรับน้อง อ่ะจบแล้วประมาณเรื่องมิตามะประมาณนี้ นะครับ สำหรับน้องใครที่สงสัยนะครับว่าน้องเก่งอะไรยังไงนะครับก็ ตอบโจทย์ไหมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เก่งเรื่อง buff มากๆ buff ทีมนู่นนี่นั่นทุกอย่างมีอะไรบ้างนะครับ มีผลัก turn อีกฝ่ายมีล้างสถานะมี heal มี buff damage นะครับ เยอะนะมีกันสถานะ คือเยอะอะ มีเพิ่ม speed เพิ่มความเร็ว คล้ายๆกับเร่ง turn นั่นแหละ คือแบบมีเยอะมากนะครับเก่ง เก่งมากๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ สำหรับ ใครที่สงสัยอะไรก็สามารถทักมาสอบถามจากในเพจนะครับใต้คลิปได้นะฮะแล้วก็สำหรับข้อมูลนะครับในคลิปนี้ถ้าผิดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็มาคอมเมนต์กันข้างล่างได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปแล้วบ๊ายบายทุกคนสวัสดีครับ